ถ้าคุณเนี่ยเป็นนักลงทุนไม่รู้จักหน่วยงานนี้ไม่ได้ครับ นั่นก็คือ กลต.ครับ
ค่ะ
ถ้าย้อนไปประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเด่นๆของกลต.มีอะไรบ้างครับ เมื่อกี้ดร.พูดถึงความปลอดภัย ผมเลยต้องถามถึงเรื่อง
ค่ะ
Zipmex ทันทีเลยครับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีความคืบหน้าถึงไหนแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกและก็มีสาระครับต้องบอกว่า อี พี นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะเป็น อี พี พิเศษ เรารู้ดีว่าแฟนๆ Money Matters นั้นเป็นนักลงทุนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณลงทุนใน Cryptocurrency หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัล ห้ามพลาด อี พี นี้ด้วยประการทั้งปวงครับ ถ้าพร้อมแล้วไปคุยกับเธอกันครับ ผู้ช่วยเลขาธิการสายนวัตกรรมทางการเงินและเทคโนโลยี ดร.นพนวลพันธ์ ภวสารครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณดร.มากที่สละเวลานะครับ ทราบว่างานยุ่ง
ค่ะยินดีค่ะ
งั้นผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โอเค
ได้
ดร.ทำงานกับที่กลต.มากี่ปีแล้วครับ
อ๋อทำงานมาสิบกว่าปีแล้วค่ะก็คือตอนแรกๆที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาทำงานอยู่ฝ่ายกฎหมายก่อน
อืม
แล้วก็ถัดมาเนี่ยค่ะมันก็จะมีช่วงหนึ่งเนาะช่วงประมาณปีห้าแปด ห้าเก้าเนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นเทคโนโลยีมันมามันจะมีเรื่องพวก sandbox เข้ามามีเรื่องเนี่ยแหละค่ะ Bitcoin เรื่องของบล็อกเชนเรื่องเอาเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเนี่ยมาใช้ในการประกอบธุรกิจในการระดมทุนตอนนั้นเนี่ยที่อยู่ฝ่ายกฎหมายก็มีการปรับแก้ตัวกฎหมายนะคะหลักทรัพย์เองเปิด
อืม อืม
sandbox ให้ใช้ได้กับธุรกิจทุกประเภทมีการยกร่างตัวพรกสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม
แล้วพอมีตัวสินทรัพย์ดิจิทัลอะค่ะตอนนั้นก็เลยย้ายจากฝ่ายกฎหมายอะค่ะมาดูในส่วนของ
อืม
ฟินเทค ตอนนั้น ฟินเทค
อืม
มาใช่ไหมมีสตาร์ทอัพมีหลายๆอย่างเนี่ยเราก็เข้ามาดูแลตรงนั้นแล้วก็รวมถึงตัวสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยแล้วก็ตอนนี้ค่ะพอตลาดมันกว้างมากขึ้นนะคะตอนนี้ก็กลต.เองเนี่ยก็มีสายงานที่ดูแลสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะดูแลทั้งส่วนของการส่งเสริมการระดมทุนในส่วนของการกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจแล้วก็ในส่วนของการจัดทำนโยบายต่างๆที่เกี่ยวกับดิจิทัลแล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
อืม ครับ ขอถามแบบคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยครับ กลต.เนี่ยหน่วยงานนี้ทำอะไรบ้างครับ
กลต.นะคะเราเรียกว่าเป็น regulator หรือว่าเป็นหน่วยงานกำกับดูแลมีหน้าที่กำกับดูแลก็คือตัวตลาดทุนทั้งหมดนะคะอย่างตอนนี้เรากำกับดูแลเรื่องการออกเสนอขายหลักทรัพย์อย่างพวกหุ้นหุ้นกู้กองทุนรวมต่างๆอันนี้กลต.ก็กำกับเรื่องการออกเสนอขายการเปิดเผยข้อมูลรวมถึงกำกับดูแลตัวกลางคือผู้ประกอบธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์อย่างบล.บลจ.ที่เราได้ยินกันนะคะแล้วก็กำกับดูแลในส่วนของตัวตลาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตลาดป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำอันไม่เป็นธรรมเช่นไปแพร่ข่าวไปปั่นราคาหรือว่าไปใช้ข้อมูลภายในตัดหน้าบังคับใช้กฎหมายต่างๆแล้วก็ล่าสุดอะค่ะเราจะมีตัว
ครับ ครับ อืม
อำนาจหน้าที่ใหม่ก็คือตามพรกสินทรัพย์ดิจิทัล ก็คือกำกับดูแลในส่วนของ Product ที่เราเรียกว่าตัวสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset แล้วก็กำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจในฝั่งสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็กำกับดูแลในส่วนของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยค่ะ
อ๋อครับงั้นต้องถามดูแลด้านสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยตัวด็อกเตอร์เองลงทุนด้วยไหมครับ
บางอย่างก็ลงทุนนะคะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยกลต.เองก็ไม่เหมาะสมที่จะเข้าไปลงทุนนะคะ
ครับ อ๋อเหรอครับผมอ๋อ
ค่ะอย่างพวกหุ้นหรือบางอย่างเนี่ยอันเนี้ยเราก็จะไม่ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปลงทุนค่ะ
อ๋อนี่ความรู้ใหม่คือทำงานกลตนี่ลงทุนในหุ้นหรือ crypto ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่าบางอย่างได้บางอย่างไม่ได้ค่ะมีการแยกเอาไว้
อ๋อโอเคครับงั้นขอถามต่อว่า กลตนี่อยู่ภายใต้สังกัดหน่วยงานไหนครับหรือว่ากระทรวงไหน
คือกลต.เนี่ยเราเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะเราไม่ใช่ราชการแต่ว่าเป็นหน่วยงานอิสระนะคะแต่ว่าก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะในการเป็นผู้ควบคุมดูแล
อ๋อโอเคครับทีนี้ผมว่าเพื่อให้คนดูคนจะเห็นภาพมากขึ้นว่ากลตเนี่ยมีอำนาจทำอะไรบ้างหรือทำหน้าที่อะไรมาบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าย้อนไปประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเด่นๆของกลตมีอะไรบ้างครับ
ที่ผ่านมานะคะถ้าในส่วนของสินทรัพย์ดิจิทัลเนอะก็คือเรามีตัวพรกสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เลยนะคะซึ่งก็เป็นประเทศแรกๆที่เรามีกฎหมายเฉพาะในการเข้ามากำกับดูแลตัวนี้นะคะที่ผ่านมาค่ะเราจะเห็นว่ามีการออกเหรียญที่เรียกว่า Initial Coin Offering หรือว่า ไอซี
อืม
โอ เนี่ย
ครับ
ระดมทุนในโปรเจกต์มีสำเร็จไปแล้วนะคะสามโครงการก็จะมีตัว Siri Hub ตัว RealX แล้วก็ตัว Destiny Token ทั้งสามตัวเนี่ยค่ะเขามีการออกเหรียญถ้าเป็น Siri Hub กับ RealX เนี่ยเขาจะเอาไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คล้ายๆ REIT ในฝั่งของหลักทรัพย์อะค่ะก็คือไปลงทุนในอาคารสำนักงานหรือคอนโด
ครับผม ครับ
พอเอาทรัพย์สินพวกนี้ไปปล่อยเช่ามีรายได้ขึ้นมาก็เอารายได้เนี้ยมาแบ่งให้กับคนถือเหรียญจะเป็นลักษณะนั้น
อ๋อครับ
กับอีกโปรเจกต์นึง Destiny น่าจะเคยได้ยินกันก็คืออันนั้นออกเหรียญระดมทุนแล้วก็ไปลงทุนในโปรเจกต์หนัง
อืมอืม
บุพเพสันนิวาสเนาะแล้วก็ให้
อืม ครับ
return เป็นตัวเงิน
ครับ
ในฝั่งของเหรียญเนี่ยมันอาจจะ return เป็นตัวเงินรวมทางพวกการใช้ประโยชน์ต่างๆเช่นเอาเหรียญไปดูหนังได้ถ้าลงทุนเยอะหน่อยอาจจะมีชื่อใน end credit ของหนังหรือว่าไป fan meeting กับนักแสดงก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เราสนับสนุนแล้วก็ล่าสุดนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
เราจะมีการสนับสนุนให้มีการออกโทเค็นเพื่ออาจจะเอาไปปลูกป่าเพื่อผลิตคาร์บอนเครดิต
อืม
แล้วเอารายได้เนี่ยมาแบ่งกันหรืออาจจะให้ return เป็นตัว Product เป็นตัวคาร์บอนเครดิตก็ได้ตรงนี้เราพยายาม
อืม
support ให้มีขึ้นแล้วก็อย่างล่าสุดคุณอาจจะทำ เอ็น เอฟ ที ของเพลงเป็นลักษณะของ investment token ก็ได้
ครับ
แล้วก็ระดมทุนจากคนฟังเพลงจากแฟนคลับ
ครับ
จากคนที่ชื่นชอบเนี่ยค่ะเข้ามาลงทุนในเพลงนี้แล้วพอเพลงนี้ไปขึ้นตามสื่อต่างๆแล้วเกิดรายได้ขึ้นก็เอาผลกำไรเนี่ยมาแบ่งปันกันตรงนี้มันจะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลขึ้น
ครับ
แล้วที่ผ่านมานอกจากตัวสินทรัพย์ดิจิทัลที่เอาเอ่อพวก
ครับ
investment token แล้วเนี่ย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรากำกับดูแลตัวกลางเนอะผู้ประกอบธุรกิจเพราะว่ากลตเนี่ยก็จะต้องดูในแง่ของการคุ้มครองผู้ลงทุนด้วยการประกอบธุรกิจก็ต้องมีความปลอดภัยแล้วก็ไม่ว่าจะทำเปิดเป็น
อืม
exchange ให้คนมาซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นโบรกเกอร์พาคนไปลงทุนหรือว่าไปตั้งโต๊ะซื้อขายต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งกลตจะเป็นคนพิจารณาแล้วก็เสนอแนะไปที่ทางรัฐมนตรีนะคะตอนนี้เรามี
อืม ครับ
license อยู่หกประเภทก็คือเป็น
อืม
exchange broker dealer fund manager แล้วก็ investment advisor
อืม
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราจะมี custodian wallet provider ผู้ประกอบแต่ละประเภทนะคะเขาก็จะต้องมีกฎเกณฑ์ที่ต้องทำตามกลตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแหล่งเงินทุนระบบงานต่างๆที่อยากจะเน้นก็คือตัว custodian wallet provider อันนี้เป็น license ใหม่ที่เรายังไม่มีผู้ประกอบธุรกิจแต่ว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะเห็นนะคะเพราะว่ามีการพูดคุยกำลังจะมายื่นใบอนุญาตกันอยู่ ตัว custodian wallet provider เนี่ยกลตมองว่าอยากให้มีในประเทศไทยเพราะมันมีความสำคัญทุกวันนี้เราจะเห็นว่าผู้ประกอบธุรกิจเราเนี่ยเวลาเขาฝากเหรียญเนี่ยเขาอาจจะต้องไปฝากที่ custodian ต่างประเทศพวกเจ้าดังๆทั้งหลายนะคะสิ่งที่เราอยากให้มีก็คือเราอยากให้มีตัว
อืม ครับ
custodian เนี่ยแหละในการเก็บเหรียญขึ้นมาในประเทศไทยเพราะว่าเราห่วงในเรื่องทรัพย์สินของผู้ลงทุนเวลาเกิดเหตุใดๆเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบธุรกิจในไทยเนี่ยกฎหมายคุ้มครองไปถึงเราเข้าไป
อืม
take action หรือเข้าไปกำกับดูแลได้เต็มที่ค่ะ
ครับ อืม
สิ่งที่กลตเน้นย้ำเนี่ยคือเราต้องการผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยประกอบธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบตัวผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยเขาก็จะเป็นช่องทางที่ทำ เค วาย ซี ทำเอ่อ knowledge test ทำ สุด test ให้ผู้ลงทุนว่าเขาลงทุนอะไรอยู่เขาต้องมีการเปิดเผยความเสี่ยงให้ถูกต้อง
อืม เมื่อกี้ดรพูดถึงความปลอดภัย ผมเลยต้องถามถึงเรื่อง
ค่ะ
Zipmex ทันทีเลยครับ
ค่ะ
เอ่อ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีความคืบหน้าถึงไหนแล้วครับ
ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้มีคำสั่งเพิกถอนไลเซนส์ของเขาแล้วนะคะมีการเข้าไปสั่งปรับที่เขากระทำความผิดในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หยุดการเทรดเรื่องเอ่อเก็บรักษาทรัพย์สินลูกค้าไม่ถูกต้องไม่แบ่งแยกนะคะแล้วก็พวกเรื่องไม่เปิดเผยข้อมูลต่างๆอันนี้มีการเปรียบเทียบปรับไปแล้วก็มีการกล่าวโทษในส่วนที่เขากระทำความผิดตามพรกเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของลูกค้าตอนก็กล่าวโทษไปตอนนี้ก็ได้มีคำสั่งเพิกถอนมาแล้วค่ะ
ในแง่ของนักลงทุนที่อาจจะมีลงทุนไปในแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Zipmex ดรคิดว่าเขามีแนวโน้มที่จะได้รับเงินมากน้อยแค่ไหนครับ
คือต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะอย่างของ
ครับ
Zipmex เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราจะมีคำสั่งเนอะให้เขาคืนทรัพย์สินให้ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่มารับคืนเขาต้องเอาไปเก็บไว้ที่มั่นคงปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น custodian หรือว่าเก็บใน hardware wallet แล้วต้องมี check and balance ในการเก็บนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ให้คืนทรัพย์สินทีนี้ในส่วนที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า C wallet ก็คือที่เขาเอาไปล็อกแล้วก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม อืม ครับ
ตรงนี้กลตเนี่ยได้มีการดำเนินการกล่าวโทษทางบริษัทไป ในส่วนที่เขาก็ทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะตามพรกในส่วนของผู้ลงทุนเองเนี่ยก็จะมีหลายรายที่เขาก็ไปฟ้องในทางแพ่งและทางอาญาเองต่างหากนะคะในส่วนของทรัพย์สินที่ยังไม่ได้คืนตรงส่วนนั้นค่ะ
อืม
ซึ่ง Zipmex ตอนนี้เขายังมีสถานะเป็นบริษัทอยู่เขาก็ยังมีหน้าที่ตามนิติบุคคลนะคะอาจจะถูกฟ้องร้องหรือมีสิทธิต่างๆตามกฎหมายได้แต่ว่าตอนนี้คือไม่มี license ไม่สามารถประกอบธุรกิจได้แล้ว
เขามีสิทธิ์ทำยังไงได้บ้างไหมครับเช่นแบบประกาศล้มละลายแล้วก็ไม่รับผิดชอบเรื่องของเงินลงทุนได้ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาอาจจะคิดนะคะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเห็นข่าวจะเห็นว่าเขาเคยจะไปยื่นขอฟื้นฟูเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ศาลท่านไม่ได้รับนะคะ
ขออนุญาตถามอีกนิดได้ไหมครับเรื่อง Zipmex ก็คือทางกลตทราบไหมครับว่ามันจะมีตัว
ค่ะ ค่ะ
ZipUp กับ ZipLock ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เงิน part เนี่ยครับหรือ crypto ตรงนี้เขาเอาไปลงทุนต่อที่ไหนพอจะทราบไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าจะเรียนในแง่ของกลต
ครับ ครับ
เนี่ยเราก็จะมีลงโทษเขาไปนะคะที่เขาว่าไปประกอบธุรกิจอื่นก็คือไปเป็นช่องทางอ่ะส่งผ่านไปยังที่เขาอ้างว่าเป็น
ครับ
Zipmex ที่สิงคโปร์นะคะ
ครับ
ในการทำตรงนี้ซึ่งการประกอบธุรกิจอื่นเนี่ยมันไม่ผ่านในแง่ของเรื่องความเสี่ยงของผู้ลงทุนหรือว่าการเปิดเผยเรื่อง conflict of interest ดังนั้นนะเขาต้องขออนุญาตกลต.ก่อนแต่เขาไม่ได้ขอตรงนี้เราก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับทางบริษัทไป
อืม อันนี้ถามในฐานะผู้ใช้บริการนะครับตอนเริ่มต้นของตัว Exchange ในเมืองไทยเนี่ยครับทุกยี่ห้อเลยนะครับผมก็จะเห็นว่ามีแค่ Zipmex เนี่ยที่เขาเหมือนกับให้ stake ได้ให้หรือให้ดอกเบี้ยแต่แพลตฟอร์มอื่นจะไม่มีบริการนี้
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยกลตไม่เห็นตรงนี้หรือว่าเห็นแล้วคือโอเค
คือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ในส่วนของการดำเนินธุรกิจต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่ business model ของแต่ละที่นะแต่หน้าที่หลักของ
ครับ
Exchange เนี่ยคือเป็น trading venue ก็คือเป็นพื้นที่ให้คนเข้าไปซื้อขายแลกเปลี่ยนทำระบบกันก็คือเปิดเทรดนั่นแหละเป็นเรื่องคัดของมาเทรดแล้วก็เปิด
อืม อืม
trading อันนั้นเป็นหน้าที่หลักของ
อืม
Exchange ทีเนี้ยในการที่เขาอาจจะไปประกอบธุรกิจอื่นๆอย่างของ Zipmex เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาเอามาเก็บไว้เฉยๆถูกไหมคะให้เอามาเก็บแล้วก็ให้ผลตอบแทนจากค่า
อืม อืม
marketing fee แล้วก็ต่อมาเขาก็บอกว่าอ่ะเขาจะมีการเปลี่ยนไปที่สิงคโปร์ให้สิงคโปร์เป็นคนทำอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเปิดเผยกับลูกค้านะคะตรงนั้นมันเป็นการประกอบกิจการอื่นซึ่งเขาว่าจะต้องมาขออนุญาตแต่เขาไม่ได้ขอแต่ถามว่า
ครับ ครับ อ๋อ
exchange อื่นเนี่ยทำไมก็ขึ้นอยู่กับ business model ของเขา
ครับ
ตอนนั้นจะเป็นเกณฑ์ตอนนั้นจะไม่ได้มีข้อห้ามว่าห้ามทำ staking แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณพออาจจะเห็นว่ากลตเนี่ยมีการออกเกณฑ์บอกว่าห้ามผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยไปทำเรื่อง
อ๋อ ครับ
deposit taking and lending ก็คือห้ามรับฝากแล้วให้ดอกเบี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีลักษณะที่มันมีความเสี่ยงเนาะ
ครับ ครับ ขอเปลี่ยนไปที่ Spot Bitcoin อี ที เอฟ บ้างครับตอนนี้อเมริกาก็มีแล้วนะครับฮ่องกงก็มีแล้วนะครับเมื่อไหร่เมืองไทยจะมีครับดรครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยเราก็มีการติดตามข่าวตัว
ครับ
Spot อี ที เอฟ มาเรื่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็มี Spot อี ที เอฟ ของตัว Bitcoin แล้วนะคะในประส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยจะต้องบอกว่า อี ที เอฟ เนี่ยอยู่ภายใต้กฎหมายหลักทรัพย์เราจะไม่ได้มองว่าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะแล้วเมื่อมันเป็นหลักทรัพย์แล้วเนี่ยตอนนี้กลต.ของประเทศไทยเนี่ยเรามีการติดตามแล้วก็ประเมินอยู่ว่าถึงความเหมาะสมนะคะแต่ถามว่า ตอนนี้เรายังไม่มี Product ตัว อี ที เอฟ ที่เป็น Bitcoin หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยในประเทศไทย แต่ถามว่าผู้ลงทุนไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาลงตรงใน Bitcoin ได้เลยนะคะ ผ่านผู้ประกอบธุรกิจฝั่งสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ถ้าในส่วนของตัว อี ที เอฟ ที่ถามว่าจะให้ตั้งกองในประเทศไทยเลยหรือเปล่าเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะเป็นลักษณะของ wait and see เนาะ
ครับ
ดู policy ดูอะไรก่อน ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบธุรกิจเขาจะพารายย่อยไปลงทุนตัวกอง อี ที เอฟ Bitcoin ต่างประเทศเนี่ย ตัวนี้ยังพาไปไม่ได้
ได้ยินข่าวมาว่าทางกลตร่วมกับทางกระทรวง ดี อี คือเหมือนจะบล็อกการใช้งานของ Exchange ในต่างประเทศหลายคนก็อยากจะทราบว่ามันจะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ต้องเล่าที่มาก่อนค่ะว่าที่มาเนี่ยมันคงไม่ใช่อยู่ๆเราอยากจะไปบล็อกเขาหรืออะไรเพราะจริงๆผู้ลงทุนเนี่ยก็สามารถไปลงทุนต่างประเทศได้เองอยู่แล้วไม่ได้ปิดกั้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในส่วนของตัว Digital Asset ที่เราบอกว่าเราจะบล็อกบางเจ้าเนี่ยโดยร่วมมือกับ ดี อี เนี่ยอันนี้ต้องเท้าความก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากเรื่องบัญชีม้า ตอนนี้จะเห็นว่ามันมีประเด็นเรื่อง
อืม
call center เรื่องการหลอกลวง
ครับ
แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปออกที่บัญชีม้า ถ้าเป็นในเรื่องของเงินเนี่ยก็จะเห็นว่าทางแบงก์เขาจะมีการฟรีซบัญชี
อ๋อ
มีตำรวจเข้าไปช่วยดำเนินการตรงนั้นใช่ไหมคะ แต่ปัญหาหลักๆที่เขาบอกว่าออกไปเยอะมากเนี่ยก็คือในส่วนของ crypto ถ้าแลกเป็นเงินมันตรวจง่าย
อ๋อ
ถ้าแลกเป็น crypto แล้วไปออก Exchange ต่างประเทศเนี่ยถามว่าจะดูแลยังไง
อ๋อ
คือในส่วนของกลต.เองเนี่ยกลต.ดูแล
อืม
Exchange ประเทศไทย
ครับ
ถ้าคุณเป็น Exchange ในไทยเป็นผู้ประกอบธุรกิจในไทยเนี่ยคุณต้องทำ เค วาย ซี คุณต้องทำตามกฎหมายปปงเราเข้าไปตรวจได้ปปงเข้าไปตรวจได้
อืม
อันนี้ไม่มีไม่มีปัญหาว่าเอ้ยมันเป็นบัญชีจริงบัญชีม้าเราก็ปฏิบัติให้ถูกต้องอยู่นะคะให้ป้องกันปัญหาบัญชีม้าเกิดขึ้น
อืม อืม
แต่ Exchange ต่างประเทศเนี่ยเราไม่สามารถกำกับดูแลเขาได้
อืม
แต่มันก็จะมี Exchange ต่างประเทศบางส่วนที่เราเห็นนะคะ มีการเข้ามาชักชวน เข้ามา solicit คนไทย
อืม
เช่นมีภาษาไทย
อืม
มี อินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย
อืม
หรือว่าเข้ามาโรดโชว์ มาตั้งบูธต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันคือการผิดตัวพรกสินทรัพย์ดิจิทัล เมื่อผิดกฎหมายเนี่ย หน้าที่กลต.ที่ต้องทำตามกฎหมายก็คือดำเนินการบังคับใช้กฎหมายก็คือไปกล่าวโทษ พอเรากล่าวโทษไปแล้วเนี่ยเราก็เลยส่งเรื่องให้ทาง ดี อี เพราะว่า ดี อี เขาก็จะมีอำนาจหน้าที่ในการปิดช่องทางต่างๆที่มันผิดกฎหมายไป ซึ่งทาง ดี อี เขาก็ต้องไปขอศาล ก็จะเป็นกระบวนการตรงนี้
อ๋อที่มาเนี่ยคือเป็นเพราะบัญชีม้าเหรอครับอ๋อ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
โอเคครับแล้วคิดว่าอีกประมาณจากวันนี้ไปประมาณสักกี่เดือนหรือกี่ปีครับถึงน่าจะเริ่มใช้ปฏิบัติเนี่ยครับ
อ่าจริงๆตอนนี้เนี่ยถ้ากลต.กล่าวโทษเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการส่งชื่อให้ ดี อี อยู่แล้ว แล้วเราก็จะมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผู้ลงทุนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจะมีการปิดหรือมีการดำเนินการขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องมีการสื่อสารให้รู้ตัวก่อน
อืม อืม อ๋อถอนเหรียญทันใช่ไหมครับโอนเหรียญทันโอเคครับผมเมื่อกี้พูดถึงบัญชีม้านึกถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยครับดรอยากจะสื่อสารอะไรกับประชาชนนิดนึงไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็คือถ้ามีคนให้มาชักชวนให้ไปลงทุนน่ะนะคะสามารถตรวจสอบได้นะคะเพราะว่าการที่คุณจะทำเป็นชักชวนคนไปลงทุนเนี่ยก็จะต้องได้รับความเห็นชอบได้รับอนุญาตจากกลต.ก่อนก็สามารถเข้าไปเช็คชื่อบุคลากรหรือเข้าไปเช็คชื่อบริษัทได้เนี่ยที่เว็บไซต์กลต.
อืม ครับ
ก็คืออาจจะไปตรงแอปก็ได้ เอส อี ซี Check First ไปคีย์ชื่อบุคคลชื่อบริษัทเขาก็จะขึ้นมาว่าคนนี้ได้รับความเห็นชอบหรือไม่ได้รับความเห็นชอบแล้วก็กลต.เนี่ยค่ะถ้าเจอเช่นแบบเจอเคสที่แบบเฮ้ยคนนี้ต้องสงสัยก็จะมีขึ้น
อืม
Investor Alert ให้ตรวจสอบได้หรือถ้าง่ายๆโทรถามก็ได้ค่ะกดหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเป็นสายด่วนของกลต.ก็สอบถามได้
อืม ดรว่าเราแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงได้บ้างครับ
เวลาถ้ามีคนมาชักชวนเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือหลอกหรือถ้ามันดูแบบเวอร์มากๆให้ผลตอบแทนสูงมากๆเนี่ยก็ให้สงสัยอันนี้ก็จะมีการให้ความรู้กับผู้ลงทุนในฝั่งของผู้ประกอบธุรกิจเราซึ่งเป็น channel ที่เขาก็ติดต่อกับผู้ลงทุนโดยเฉพาะเนี่ยเราก็ให้เขาช่วยดูในแง่ของทั้งกฎเกณฑ์นะคะกฎเกณฑ์ก็คือว่าต้องให้ความรู้ทำ test ทำ เค วาย ซี รวมถึงช่วยประชาสัมพันธ์ต่างๆนอกจากนี้ค่ะในฝั่งของสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยเราจะมีสมาคมการค้าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าที ดีโอ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางที่เราทำงานร่วมกับเขาในการสื่อสาร
หุ้นมันมีปั่นหุ้นใช่ไหมครับดร Crypto เนี่ยมันมีปั่น
ค่ะ
crypto ไหมครับ
มีค่ะจริงๆถ้าเราดูในตัวพรกเนี่ยมันเหมือนกันเลยคือมีสามกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกเนี่ยคือไปแพร่ข่าวให้มันกระทบราคาไปออกข่าวเท็จมั่งออกข่าวไม่จริงมั่งอันนี้เป็นสิ่งที่มันทำให้เกิดความไม่แฟร์เกิดขึ้นในตลาด
ครับ อืม อืม
กลุ่มที่สองก็คือใช้ข้อมูลภายในตัดหน้าคุณอาจจะเป็นบุคคลภายในที่รู้ข้อมูลก่อนแล้วรู้ว่าข้อมูลเนี้ยมันจะไปกระทบกับราคาของหลักทรัพย์หรือราคาของเหรียญ
ครับ ครับ อืม
เราไปซื้อหรือขายตัดหน้าตรงนี้มันไม่แฟร์กับตลาดเพราะจริงๆแล้วข้อมูลเนี้ยทุกคนต้องรับรู้เท่ากัน
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นความผิดเรื่อง insider trading
ครับอืม
กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นความผิดเรื่อง market manipulation ก็คือการปั่นราคาปั่นตลาดเราต้องการให้ตลาดเป็นไปตาม
อืม
demand supply ของการซื้อขาย
ครับ
แต่การที่เข้าไปปั่นก็คืออาจจะไปซื้อขายต่อเนื่องกันไปทำให้ดูว่า
ครับ
volume มันเยอะตรงนี้มันก็ไม่แฟร์กับประชาชนกับผู้ลงทุนทั่วไปก็เลยเป็นความผิดฐานปั่นราคา
ครับ อืม อืม อ๋อสุดท้ายอยากจะให้ดรฝากอะไรถึงนักลงทุน Cryptocurrency แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลหน่อยครับ
การลงทุนนะคะโอกาสมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ก่อนที่เราจะต้องลงทุนเนี่ยค่ะเราต้องศึกษาเราต้องรู้ว่าเราจะลงทุนอะไรก็ต้องรู้จัก Product นั้นๆดีอย่างสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยมันมีความผันผวนเราก็ต้องรู้ว่า nature ของมันเป็นยังไงเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเนื่องจากมันใช้เทคโนโลยีดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีความรู้เรื่อง tech ด้วยเช่นการเก็บรักษาต้องเก็บยังไงให้ปลอดภัยการโอนต้องโอนยังไงให้มันถูกต้องนะคะ
อืม วันนี้ต้องขอบคุณดรมากที่สละเวลานะครับขอบคุณดรนพนนท์พันธ์มากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมเป็นไงบ้างครับกับ อี พี พิเศษนี้ได้คุยกับกลตเลยนะครับและคงจะเข้าใจเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นนะครับและถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับก็กดไลค์ให้เราได้นะครับกด Super Thanks ให้ทีมงานได้แชร์ให้เพื่อนๆได้ครับและที่สำคัญนะครับถ้าคุณอยากได้ความรู้ด้านการเงินดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์นะแนะนำไว้เลยครับว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับเรากำลังมุ่งหน้าสู่สองล้านซับไปด้วยกันแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน Take care ครับสวัสดีครับ